วันนี้เราจะไปที่ไหนครับ คุณเรวัต
จังหวัดน่านครับ
จังหวัดน่านนะครับ นี่จะเป็นมือปราบระดับประกาศเลยนะครับเนี่ยขับรถ ทั้งวันทั้งคืนครับ4-5 วันไม่หลับไม่นอนได้ครับ
ไม่กิน
ไม่พักไม่นอนไม่กินครับขับได้ครับ มีปรมาจารย์เลยครับในการขับรถ
25 นาที25 นาที เฮียปักหมุด วัดใช่ป่ะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหาร หรือว่าวัดใหญ่นั่นเอง เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวสำคัญของชาวจังหวัดพิษณุโลก ก่อนที่ผมจะเดินทางขึ้นเหนือเนี่ย ผมจะแวะสักการะองค์พระพุทธชินราชทุกครั้ง เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทาง ภายในวัดแห่งนี้นะครับประดิษฐานองค์พระพุทธชินราช พระพุทธสำริดที่ได้รับการยกย่องว่างดงามที่สุดในประเทศไทย
ไปลำบากอ่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นทั้งคู่ไปง่าย
เรื่องคือน่ากลัวนะฮะ
กลางคืนมันส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครขึ้นมากัน
คันนี้ โอ้ยถึงกันยี่ห้า
รอกี่โมงมาเลย
เดี๋ยวผมไปปลุกฮะผมไปปลุกฮะ เดี๋ยวของ
ถึงแล้วดอยสกาด
ใครขับรถคันนี้ได้อะบิ๊กเหรอแม็ก
ผมขับไปผมขับไปก็ได้
และมิกก็ขับได้แม็กก็ขับได้
มันอยู่ตรงไหน
หนาวเฮียหวัดดี
สวัสดีค่ะ
เจ๊เดี๋ยวไปเจอข้างล่างใช่ป่ะพรุ่งนี้ข้างล่างใช่ไหมครับเจอกันที่ผมใช่ป่ะ
ใช่
เจอโอเค9 โมง9 โมง
โอ้ยเฮียวัดนอนตลอดทางเลยครับผมขับกันอยู่สองคน
เอาเครดิตเลย
โคตรเหนื่อยอ่ะ
เอาเครดิตเลย
เจนปิดประตูยังปิดประตู
เอาไม่แล้วพวกน้องไหนอ๋อห้องนู้นอ๋อเดินไป
กระเป๋าดิ เดี๋ยวแท้ของพัก
เฮ้ยดีเหมือนกันวะฮะ
อ๋อแต่เราอาบน้ำห้องเดียวกันเนี่ย
อันนี้จะไปที่นอนผมครับน้องนะครับ
โอเค
โอ้
ไปลงไป
กว่าจะถึง
Happy birthday ขอให้มีความสุขมากๆนะไม่ต้องมีเรื่องท้อและทองเรื่องอะไรที่เธอกังวลจากใจของฉันขอรักกันนานๆนะอย่าให้
เดี๋ยวเราบอก safety ออกก่อนเนี่ย
ระบบ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ตูด
ที่ที่เราจะไปต่อไปนะครับ จะเป็นจุดชมวิวภูคา ไปกันเลยครับ ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ชัดเลย ตอนนี้อยู่ที่ดอยภูคานะครับ 17 15 คนเยอะมากครับ ดูครับภูเขาเห็นไหม สวยจ้า
มันจะมีโค้งเล็กๆแต่เราลงซ้ายไม่ลึกประมาณสัก50 กว่าเมตรเองเลี้ยวซ้ายไปมันจะติดน้ำ
อ๋อ
มันจะชื่อร้านไอ้หัวสะพาน
หัวสะพาน
ครับติด จะบอกนะว่าร้านอยู่ข้างบนนู้นน่ะ เอาข้างกอไผ่นะ
โอ้ถ้าอยู่ข้างบนหนูเรียบร้อยนะ เรียบร้อยไปไง
โอ้จะเหลือเหรอแล้วดูแต่ละคนดิ แล้วเดินขึ้นบนตายมันกินกัน
อยู่นี้อยู่นี้
อย่างละสองโอ้เอออย่างเงี้ย
หลังจากกินข้าวอิ่มเสร็จแล้วครับ ใกล้ๆก็จะมีบ่อเกลือ บ่อเกลือนี่ก็จะเป็นพวกภูมิปัญญาไทยครับที่เขา ผลิตเกลือเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นไง
ส้วมของมีแต่นั่งยอง
บ่อเกลือโบราณ
ถ้าเกิดครับไปในเมืองนี่ของไม่
ต้มใช้เวลาต้มประมาณ 4-5 ชั่วโมง
น้ำจากไหนพี่
จะมี
น้ำเป็นบ่อ
อยู่ด้านในค่ะต้องเดินวนใช้เวลานานอยู่ค่ะ แต่ยิ่งเป็นดอกเกลือตัวนี้นะคะ ยิ่งนานเลย
กินไหมคะลองดมได้นะคะ
เกลือ
ลึกเท่าไหร่เนี่ย16 เมตรโอ้16 เมตร
เฮียขึ้นไปคุณกวนแล้วนะ เกลือขึ้นแล้วนะ
ไม่ไหวว่ะ
ลองดูลองดู
เฮ้ยขับรถดีกว่าเยอะ
อร่อยเงี้ย ชิมได้เหรอเจ๊เป็นไง
เค็ม
ถ้าเกิดเลยเลข3ไปแล้วโค้งก็จะไม่เยอะเหมือน
ตอนนี้เราอยู่ที่บาหลีจังหวัดน่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ถนนคนเดินน่านนะครับ เย็นนี้ก็อยู่กับกวนอูพาเที่ยวครับ เดี๋ยวประมาณเท่าไหร่ความยาว
น่าจะไปกลับน่าจะประมาณ1 กิโลได้
ไม่ซื้อหรอ กุญแจ เท่าไหร่วะ อะไร20เฮียนี่มาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะ
ปีที่แล้ว
ปีแล้ว
แต่มันไม่ได้
เฮียมาช่วงหน้าอะไรหน้าหนาว
หน้าหนาว
เฮียซื้ออะไรมั้งเนี่ย มีเกลือ
มีเกลือมีกระเป๋านี่
แล้วให้ใครบ้างเนี่ย
ก็ให้ทุกคนแหละแต่ว่ามันก็ไม่ครบหรอก
ทำไมอ่ะ
รักมากก็เอากระเป๋าไป รักน้อยก็เอาเกลือไป ถ้ารักที่สุดก็ทั้งเกลือทั้งกระเป๋า
โอเคขอคำคมหน่อยนะนิ้วไม่เท่ากันเลยนะ
ขนาดนิ้วมันยังไม่เท่ากันเลยให้เหมือนกันได้ไง
โอเค รู้เรื่อง
ญาติโยมอันนี้ต้องขอประชาสัมพันธ์บอกบุญบอกกุศลให้กับ ปีหน้าจะได้เบิกจะได้ถอนทุนเป็นกำไร ก็คือปัจจัยของ โล12แต่ขอให้เป็นใบเบิกทาง
และสำหรับวัดช้างค้ำนะครับเป็นอีกหนึ่งวัดเลยที่มีชื่อเสียงของชาวจังหวัดน่าน วัดช้างค้ำสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1949 ที่มาของคำว่าวัดช้างค้ำมาจากเจดีย์ทรงลังกา ที่มีฐานปูนปั้นรูปช้างจำนวน 24 เชือกลายล้อมฐานเจดีย์ไว้
เฮียเมื่อคืนนอนกี่ชั่วโมงเฮีย
สอง
สบายอะ
แน่นอนอยู่แล้ว
จริงปะเนี่ย ได้
พอแล้ว2 ชั่วโมงพอแล้วอีกป่ะ
ตอน
พอแล้วอะอิ่มแล้ว
เฮ้ยไปสอนด้วยเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุแซ่แห้งครับ
เมื่อคืนซื้อมาอันเท่าไหร่
ฮะ4 ชิ้น 100ถูกกว่า
เออเห็นไหมเมื่อคืนถูกกว่า
ถูกกว่าถูกกว่าที่ตลาดถนนคนเดินอะถูกกว่า ตอนนี้วัดพระธาตุแซ่แห้งนะครับเริ่ม จัดงาน สวดมนต์ข้ามปีละ เราเตรียมตัว ที่นี่ก็จะ มีสวดมนต์ข้ามปี ก่อนที่จะเข้าสู่ปีใหม่
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone.
ต่อไปนะครับเราจะไปที่วัดมิ่งเมืองครับ
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and the same, you got me caught in the day.
กสิณ หันพระพักตร์ออกไปสู่ประตูทั้งสี่ทิศ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดภูมินทร์นะครับ วัดภูมินทร์นี้ประวัติยาวนานเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประวัติมันเป็นยังไงบ้างไป
และวัดภูมินทร์เนี่ยนะครับ จะโด่งดังในเรื่องจิตรกรรมฝาผนังที่เขาเรียกกันว่า กระซิบรักบรรลือโลก และภายในอุโบสถนะครับ มีพระพุทธรูปปางวิชัย 4 องค์หันพระพักตร์ออกไปด้านนอกทั้งหมด 4 ทิศนะครับ แสดงถึงความสงบร่มเย็นปกป้องคุ้มภัย และวัดภูมินทร์นะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2139 ก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ ที่เป็น signature ของชาวจังหวัดน่าน อย่าลืมมากระซิบรักที่วัดภูมินทร์นะครับ
อันนี้ที่ผมกำลังเดินอยู่ก็จะเป็นตลาดโอท็อปของจังหวัดน่านนะครับ เป็นของพื้นเมืองครับ พวกเสื้อผ้า พวก ของฝากไงครับ เฮีย present เล่าหน่อย present หน่อย present หน่อย
present หน่อย present ให้หน่อย
present หน่อยเล่าอะไร
เหล้าน่าน
แค่เนี้ย
ท้องถิ่น
เหล้าท้องถิ่นน่าน สูตรดั้งเดิมด้วยนะ
จบ
อันนี้เป็นรสชาเขียวนะ รสชาเขียวรสเผือกดูจากตรงนี้ได้เลยค่ะแม่คะ ค่ะ
พี่รสชาติมันเป็นไงพี่อันนี้
ตัวนี้จะเป็นผสมลำไยเข้าไปด้วยค่ะ
มันร้อนไหมมันช็อต
ถามว่าร้อนไหมจะร้อนค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเหล้าขาว
อ๋อ
ค่ะเขาผสมผลไม้เพื่อให้ลดกลิ่นของเหล้าขาวลงทำให้ทานได้ง่ายขึ้น
โอเคขอบคุณครับเฮียซื้ออะไรมาเฮีย ซื้ออะไรมาซื้อ
เหล้าน่าน
ที่กันเนี่ย โอ้ไอ้แกกินเลยปะ กินเลย
เดี๋ยวก็เมาตายเพิ่งกลางวันอยู่เดี๋ยวก่อนนี่
เป็นสิ่งของไม่มีชีวิตข้างในมันสลายจนเกินจะคิด
ข้างบนเถอะมีเขาบอกมันมีอีกด่านนึงนะ
ด้านแล้วเฮีย
ด่าน เก็บเงินเนี่ยแหละ
มีทางขึ้นดอยเสมอดาวปะ
โอ้นุ่งอ่ะ เขาบอกว่าไม่น่าจะมีที่จอดตรงเนี้ย
หมายถึงว่าจะจอดตรงนี้เหรอ
ถ้าเกิดตรงนี้มีที่จอดแล้วเขาให้จอดแล้วก็จอดได้
แล้วเราก็ขึ้นไปเหรอ
นี่ไง นี่ไง
เนี่ยดอยเสมอดาว
เนี่ยแค่นี้เองเนี่ย
นี่
ตอนนี้เราอยู่ดอยเสมอดาวแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปด้านนู้นเลย ตรงนู้นก็จะเป็นจุดชมวิว ด้านบน โอเคครับเดี๋ยวเราเดินค่อยๆเดินขึ้นไป แล้วอันนี้ก็จะเป็นจุดกลางเต็นท์ จุดกลางเต็นท์ลานกลางเต็นท์เลยลานกลางเต็นท์มีสองฝั่งครับฝั่งนู้นด้วย ข้างหลังตึกอำนวยการ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดชมวิว ด้านบน
We met under the disco lights. Your smile outshined the mirror ball. In your eyes I saw forever, a love that time could never stall. Moonlit walks and stolen glances.
ฮัลโหลค่ะ
พี่ครับหมูกระทะนี่ มีเซตพวกแก้วน้ำด้วยไหมครับ
แก้วน้ำไม่มีค่ะคุณแม็ก
อ๋อต้องเตรียมไปเองเหรอครับมีแก้วน้ำขาย
คุณแม็กเตรียมมาเลยค่ะ
โอเคครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับไปเท่าไหร่ครับ เจ๊ครับ นี่เราแจกแก้วประจำตัวแล้ว
เก่งมาก
นี่ครับอันนี้จะเป็นโซนหมูกระทะนะครับโซนนี้ ด้านหลัง เรากำลังจะเอา เตาแล้วก็หมูกระทะนะครับไป นั่งกินกันตรงนู้น โหบรรยากาศแม่งโคตรโคตรสุดอะ โหจัด ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูดาวด้วยกันเลยครับ นอนด้านบนค่อนข้างมืด นิดนึงเราเวลาเดินขึ้นไปเนี่ย ต้องใช้แสงจากแฟลชโทรศัพท์ส่องตอนด้านบน โคตรหนาวตอนนี้ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยครับ อย่าหนาวไง
ไม่หนาวเลย เดี๋ยวขึ้นแมงบนเดี๋ยวจัดให้
ทำอะไร
เดี๋ยวถอด
สะดุดกันนี่ล้ม
เฮ้ยโถ
อ๋อถอดเสื้อโอเคโอเค ต้องส่องไฟฉายดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวสะดุดก้อนนงก้อนหินล้มอ่ะ โหบรรยากาศโคตรดีเลยข้างบน โคตรหนาว เดี๋ยวเราต้องส่องไฟเงี้ยตลอดทาง นี่ครับชาวคณะ ชาวแก๊ง
หนาวมากคุณพี่
หน่อยเดียว อ๋อ นึกว่าเจ้าหน้าที่ หน่อยเดียวสู้ๆไปไหนแล้ววะเจ๊ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเลยมุมส่องฮะ
ไป ไปขึ้นไปกันหน่อยเรามี
เสาดินนาน้อยนะครับ เป็นลักษณะดินที่ถูกทับถม ถูกเลื่อนตัวขึ้นมาจากพื้นดิน ถูกน้ำและฝนกัดเซาะจนทำให้เกิดรูปร่างประหลาดและแปลกตาอย่างที่เราเห็น และนักธรณีวิทยาสันนิษฐานว่าบริเวณนี้เคยเป็นก้นทะเลมาก่อน และยังมีการพบหลักฐานต่างๆมากมายนะครับ ทั้งกำไลหิน ขวานโบราณ ซึ่งปัจจุบันถูกเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดน่าน และเชื่อได้ว่าบริเวณนี้น่าจะเคยเป็นที่อยู่ของมนุษย์หิน ในยุคเก่า หลายร้อยล้านปีมาก่อน ขนาดพื้นที่ทั้งหมดนะครับ โดยประมาณ 20 ไร่เศษ จากตัวเมืองน่านครับ ใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 1083 มุ่งหน้าสู่อำเภอนาน้อย ใช้เวลาประมาณ 60 นาทีครับ
ที่ต่อไปเราจะไปโป๊ะใช่ไหม
ใช่
โป๊ะนี่มันคืออะไรนะครับ
เรือข้ามฟาก
เรือข้ามฟากเอารถขึ้นไป
อ๋อ
ด้วย
เหมือนจะประหยัดเวลาเรา
ใช่15 นาทีขึ้นโป๊ะอ่ะ15 นาทีประหยัดไปชั่วโมงครึ่ง
แล้วก็ไปลงอีกฝั่งหนึ่ง
เออไปลงอีกฝั่งหนึ่งถ้าขับรถคือชั่วโมง
ลงอุตรดิตถ์เหรอครับอึ้ม
อุตรดิตถ์ก็เข้าพิษณุโลก
ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเอาเรือขึ้นโป๊ะนะครับโป๊ะก็คือเป็นเรือ แล้วก็เอารถขึ้นไป
รถใช่รถโป๊ะหนึ่งมันจะได้เรือได้รถประมาณ6 คันมั้ง
6 คันโอเคครับแล้วก็เราจะไปลงพิษณุโลกใช่ไหม
มันมี3 ลำ
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์อ๋อโอเค
อุตรดิตถ์นี่มันติดกับพิษณุโลก
ก็เหมือนทางลัดเลย
ใช่ลงทาง
ไปอีกประมาณสักไม่เกิน20 โล
ได้ครับ
ขึ้นเขาหน่อยนะแต่ทางลาดยางเนาะ
ไม่รู้มันมีแพจริงเปล่าเจ้าล่ะ
ก็มันอยู่ในเขามันเอาแพมาจากไหนวะ
เออ
แล้วดูดิทางก็ไม่ใช่ทางลาบทางขึ้นเขาอะเนี่ย นึงถามหนึ่งแล้วมึงคิดดูว่ามึงขึ้นเขาขนาดเนี้ย มึงจะไปหาน้ำจากไหนที่มันเป็นแพที่จะข้าม
ข้ามฟากอ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้อะคือความคิดของคนเราอะถูกป่ะ
อืม
นี่ยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยถามหน่อยไปเอาจากไหนแพ
ผ่านเลยคันนั้นก็หยุดอยู่คันเดียว
มาผิดบ่อยอ่ะ
อะไรนะ
มาผิดบ่
ผิดหาอะไรล่ะตำรวจก็บอกอยู่
มันดูเหมือนไม่ค่อยมีแพอะไรเลยวะมีแต่ข้าว
ก็ใช่ไง ใช่ครับ อันนี้มันร้านอาหาร
ในที่สุดก็จะเห็นน้ำละ นึกว่าจะไม่มีแล้วแพข้าม นี่ครับน้ำอยู่ด้านโน้น
รอแพ เนี่ยตรงนี้
รอขึ้นแพ ขับมาตั้งนานนึกว่าจะไม่ได้เจอน้ำซะละ นี่ก็จะเป็นจำนวนรถนะครับที่รอ ต่อแถวต่อขึ้นเรือ บางคันก็จะได้ประมาณ6 คัน12 คันแล้วแต่เลย เวลาเอาเรือขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเรือกำลังออกแล้ว เอาด้านโน้น จุดตรงนี้ครับก็จะเอารถเนี่ยลงไปที่เรือ แล้วก็เราจะข้ามฝั่งมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ฝั่งนู้นเลย เอาเพื่อเลี่ยงรถติด ตรงนี้เขาเรียกว่าท่าเรือโปะ รถก็จะมาจอดรอกัน ต่อแถวขึ้นเรือ ตอนนี้เรือมาเทียบท่าแล้ว รถก็ทยอยขึ้นมา วันนี้เลย เฉลี่ยแล้วเขาเก็บคันละประมาณ300 บาท300 บาทคันนี้ลำใหญ่นิดนึงน่าจะได้ประมาณ12 คัน มันจะมีจุดนั่งรอหรือว่าจะรอในรถก็ได้ จุดนั่งนอกรถก็มีตรงนี้ เรามีถังขยะพร้อม
และสำหรับท่าเรือข้ามฟากหรือว่าโป๊ะนะครับ เส้นทางลัดจังหวัดน่านไปอุตรดิตถ์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่เลี่ยงรถติดได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว พิกัดการเดินทางนะครับอยู่ที่ตำบลนาทนุงครับห่างจากตัวจังหวัดน่านประมาณ 96 กิโลเมตร ใช้เส้นทางน่านเวียงสานาน้อย จากอำเภอนาน้อยครับ ไปอำเภอนาหมื่นราวๆประมาณ 20 กิโลเมตร จากนั้นวิ่งเข้าเส้นทางหลวงหมายเลข 1339 เป็นเส้นทางลาดยางครับคดเคี้ยวไปตามเขา
อีกประมาณ 25 กิโลเมตรก็จะถึงท่าเรือปากนายครับ ตอนนี้เรือเทียบฝั่งแล้ว
แล้วทริปหน้าเราไปเที่ยวด้วยกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยครับ